ยาวไปมากเลยนะคะ ฝั่งนู้นเป็นดอกยูแซ ฝั่งนี้เป็นดอกฝิ่นนะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวเห็นไหมคะ ดอกยูแซนี่ค่ะอยู่จะเขาเรียกว่ากรุงโซลเลยค่ะนี่สวน OlympicPark นะคะ คือเราไม่ต้องไปถึงเกาะเชจูโดแล้ว คือช่วงหน้าร้อนของประเทศเกาหลีเนี่ยคือหลายที่หลายจุดมากนะคะที่ที่เรายังไม่เคยไปนะคะมีสถานที่เที่ยวเยอะแยะเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ OlympicPark นี่เป็นสนามกีฬานะคะเป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลี เนื่องจากว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นี่เขาเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกนะคะ แล้วทีนี้นอกเหนือจากจะเป็นสนามกีฬานะคะ ในรอบข้างก็จะทำเป็นสวน แล้วก็มีทั้งพิพิธภัณฑ์มีอะไรต่างๆ มากมายที่แน่ๆคือเป็นเขาเรียกว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อนจะมีดอกไม้ให้ชมเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เราเที่ยวดอก เป็นยังไงคะ ดอกยูแซ นะคะ หรือว่าดอกไอ้ผักกาดไอ้เนี่ยกวางตุ้งเนี่ยเยอะมากนะคะ เขาปลูกให้กับเขาเรียกว่าให้ประชาชนได้ชมค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสถานที่เที่ยวในฤดูร้อนนะคะ เที่ยวชมดอกยูแซไปด้วยกันนะคะ สวยมากค่ะนะคะ จะเข้าสู่เขาเรียกว่าเข้าสู่ฤดูร้อนในเกาหลีนะคะ ก็จะมีดอกไม้ให้ชมเยอะมากเลย อันนี้ทางโซนดอกยูแซนะคะ หรือว่าดอกกวางตุ้งที่เราเข้าคนไทยรู้จักเนี่ยค่ะ อยู่ที่นี่ในกรุงโซลในสนามกีฬาโอลิมปิกนะคะ มีเยอะมากเลย ที่แน่ๆคืออากาศร้อนมากค่ะตอนนี้ แล้วก็ผึ้งก็เยอะเห็นไหมคะ ผึ้งเยอะมากเลย นี่ค่ะใบของเขามันก็เหมือนกวางตุ้งบ้านเราหรือว่าใบคะน้าเนี่ยนะ ดอกมันก็กินได้นะคะ กินได้ไม่พอมันสวยต่างหาก เนี่ยบรรยากาศ คนก็แบบสนุกสนานเหลือเกิน สวยมากเลยนะคะ เขาทำแบบคือทำได้สวยอะเป็นโซนๆนะคะ พอมาฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกฝิ่นนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าดอกยังออกไม่เยอะนะคะ นี่ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งของเขาจะสวยมากๆค่ะ อีกสักพักหนึ่งนะคะเขาจะสวยมากนะคะ เขาปลูกเป็นโซนๆเนาะมันก็บานไม่เยอะ แต่ที่แน่ๆคือดอกตูมของเขาเยอะมากเลยค่ะ บ้านเราเรียกดอกฝิ่นไหมคะแบบนี้ สวยมากๆยาวไปมากเลยนะคะ ฝั่งนู้นเป็นดอกยูแซฝั่งนี้เป็นดอกฝิ่นนะ สวยมากนะคะก็จะมีดอกสีชมพูเข้ามาแซมสักนิดหนึ่งนะคะ ฝั่งโน้นค่ะ มีศาลาให้นั่งพักผ่อนชมดอกไม้ได้นะคะ นี่ค่ะก็คือเสน่ห์หน้าร้อนนะคะในสถานที่ท่องเที่ยวที่คนเกาหลีนิยมเที่ยวนะคะน้อยมากที่จะเห็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนต่างชาติเข้ามายกเว้นคนที่อยู่ในที่นี่ค่ะ นะคะ โอเคนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบแล้วก็เพลิดเพลินในการชมดอกไม้ในช่วงฤดูร้อนในประเทศเกาหลีตอนนี้มันยังบานไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะยังเป็นตุ่มๆอยู่เลย นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ